เราออกมาที่ด้านนอกนะคะ ก็จะเป็นสวนยุคดึกดำบรรพ์ มาดูน้องไดโนเสาร์ น้องตัวนี้ไงที่เขาโผล่หน้ามาหาเราที่ห้องเมื่อกี้นะครับ ภูเวียงเวเนเตอร์แย้มนิยมมี อุ๊ย น้องคนนี้เขาโผล่มา ตกใจนะเนี่ย เขามี backdrop ให้เราเข้าไปยืนแล้วก็ถ่ายรูปได้ด้วยนะ แล้วก็นี่เขามี อันนี้ด้วย ฟิวของน้องคนนี้ กระดูกขาท่อนหน้าด้านบนของไดโนเสาร์ภูเวียงโกโซลัสซิลิทอนไง แล้วก็น้องตัวนี้ ก็จะมีเป็น รอยตีนไดโนเสาร์กินเนื้อขนาดเล็ก อุ๊ หลุมขุดค้นที่8หินลาดป่าชาติอุทยานแห่งชาติภูเวียงเห็นปะ โอ้ ว้าว ที่นี่ก็คือหมุดหมายที่เราต้องการมาที่ขอนแก่นนะจ๊ะ ก็คือคาเฟ่ของเมอานั่นเองพามพามไปเข้าไปข้างในกัน ร้านน่ารักมากทุกคน พอเปิดประตูเข้ามาแล้วก็จะเจอกับนี่กระจกกลม จึง แล้วก็ ซากุระจ้า สวย นี่ก็คือบรรยากาศด้านในร้าน อุ้ยมีซิลเวเนียด้วยเหรอ เลิศนะ มีโซนน้ำดื่มให้บริการด้วยนะคะ เขามีแผ่นเสียงด้วย ตึง อันนี้จะเป็นมุมด้านในนะคะ อันนี้เขามี detail ดอกไม้น้อยๆอยู่ตรงนี้แหละ อันนี้คือชีสเค้กเลมอนชีสเค้ก อันนี้เราชอบมาก เมนู signature ของทางร้านนะครับ โคลัมโบคราฟต์วิลเลจ นี่ เป็นหมู่บ้านงานคราฟต์แล้วก็มีน้องเหมียวด้วย แล้วก็มีคาเฟ่ มีหลายอย่างมาก เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับ เข้าไปดูร้านนี้ น้องเหมียว ไม่หันด้วย เป็นเจ้าของร้านเหรอ น้องเหมียว ไม่ยอมหัน อยู่หน้าร้าน โคล่าครับ ครับโคล่า เจ้าเหมียว อ่ะเราก็หยิ่งซะด้วย ไม่หันเลย ไม่หันเลยนะ เขามี photo booth ด้วย เฮ้ย เอ้า มีน้องแมวด้วย เจ้าเหมียว เป็นเจ้าของร้านเหรอ <laughs> นอนแบบเพลียมากเลยนะลูก เจ้าเหมียวร้านมือมือ น้องน่ารักจัง เจ้าเหมียว กระดิ่งเหลือง เอาไปปลุกน้อง น้องนอนอย่างมีความสุขแล้วก็นอนต่อไป น้องน่ารักมากเลย มีโบด้วย นอนอย่างมีความสุข